สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่เดือนเป็นวันหยุดอยู่บ้านนะคะ พี่เดือนก็จะมาเปลี่ยนดินกระถางต้นไม้กันนะคะ แล้วก็ตัดแต่งต้นไม้นะคะ ให้ ดูสวยงามนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ตัดแต่งกันมานานแล้ว วันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะมา ตัดแต่งแล้วก็เปลี่ยนดินกระต้นกระถาง กระถางคะน้าไชยานะคะ ที่เราเคยตัดไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เดือนเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือกระถาง คะน้าไชยาของพี่เดือนเนาะที่พี่เดือนเคยนั่น ตัดไป อ่าผัดบ้างแล้วนะคะ นี่ ดูนะคะเขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้ดูสิคะดินเขา แห้งแล้งมากเลย พี่เดือนก็จะมาบำรุงดินกันนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดยอดคะน้าไชยาพวกนี้กันนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนตัดก่อนเลยค่ะเลยนะคะ พี่เดือนอยากจะให้มันเป็นพุ่มสั้น เตี้ยๆนะคะ พี่เดือนก็ตัด ต้นไม้เรายิ่งตัดยิ่งแตกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายนะตัดหมดเลยเนี่ย นะคะ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยนะคะ อ่างั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเอาดินในกระถางนี้ออกกันค่ะ นะคะ อืม นี่นะคะพี่เดือนก็ดึงออกมาแบบนี้เลยเพราะว่า ดูนะคะเขาจะเป็นรากเขาจะแน่นมากๆเลยนะคะ พี่เดือนก็จะใช้เสียมค่ะ ทุบ ทุบ เอาดินออกนะคะเดี๋ยว เนี่ยค่ะทุบดินพวกนี้ออก นี่นะคะเมื่อพี่เดือนได้ดินแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือดินของต้นคะน้าไชยาเขานั่นแหละค่ะที่ อ่า พี่เดือนขุดๆออกมานะคะ พี่เดือนก็จะจัดการผสมด้วยการที่ นี่เลยค่ะ พี่เดือนก็จะใช้อ่าเปลือกไข่นะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะตำให้ละเอียดเลย ผสมลงไป แล้วก็ ขุยมะพร้าวค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ นี้โดยปกติขุยมะพร้าว ต้องแช่น้ำก่อนสามวันนะคะเพื่อเอายางมันออก แต่ทีนี้อันนี้พี่เดือนไม่ได้แช่เพราะว่า พี่เดือนก็ไม่คิดเนาะว่าจะ ได้หยุดได้ มาทำตรงนี้ นะดีเห็นตรงคะน้าไชยาเรามันแกนๆละ พี่เดือนก็เลยจัดการเลยค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นขี้วัวนะคะแต่ขี้วัวพี่เดือนก็จะชื้นๆหน่อยเพราะว่าพี่เดือนเอาไปตากตากแดดไว้ นี่ค่ะขี้วัว นะคะพี่เดือนก็จะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะไม่ค่อยมีปุ๋ยหมักที่เป็นใบไม้กิ่งไม้อะไรมากมายนะคะเพราะว่าชีวิตในเมืองนะคะก็จะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือ จะมี ขี้วัวขุยมะพร้าวแล้วก็ดิน ดินนี่เราก็ต้องชีวิตในเมืองเราต้องประหยัดมากที่สุดเลยนะคะคือดินที่ใช้ปลูกต้นไม้เพราะฉะนั้นเราก็จะ ใช้ดินเก่าเนี่ยค่ะโดยการมาปรุงแต่งใหม่โดยการเพิ่ม ขี้วัวลงไปปุ๋ยมะพร้าวลงไปทำให้ดินร่วนซุยนะคะมากที่สุด นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา คะน้าไชยาที่เรา อ่านั่นดินแล้วเนี่ยนะคะ ลงไป เอาใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการให้เขาแตกรากใหม่นะคะอันนี้ เพราะคะน้าไชยาเนี่ยเป็นพืชที่โตง่ายกินอร่อยด้วยนะคะแล้วก็ประโยชน์ก็มีเยอะแยะมากมายเลย พี่เดือนก็เอาดินใส่ลงไป เพราะว่าดินเก่าเขาแน่นนะคะทำให้ดินเขาร่วนซุยเนี่ย แค่นี้รากเขาก็จะหากินได้ ดีแล้วนะคะแล้วต้นไม้นะคะเราไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกลัวจะตัดมันก็กลัวเดี๋ยวมันไม่นั่น อะไรไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ ยิ่งตัดเขาจะยิ่งแตกยิ่งแตกใบอ่อนสวยงาม เนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะก็เสร็จแล้ว นะคะการเปลี่ยนดินแบบง่ายๆชีวิตในเมืองของพี่เดือนนะคะ เวลาวันหยุดมีก็จะมีก็จะมาทำแบบนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะการเปลี่ยนดินคะน้าไชยาของเราให้เจริญงอกงามแล้ว เราก็จะมีคะน้าไชยากินอยู่ได้เรื่อยๆตลอดผลัดเปลี่ยนอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เดือนจะหาประโยชน์เล็กๆน้อยๆกลับมาฝากกันใหม่ สวัสดีค่ะ